ลูกหอยที่อนุบาลไว้ตัวใหญ่แล้ว อย่าคิดเลี้ยงปนกันไปเรื่อยๆ อย่างบ่มีกำหนด สิสูญเสียโอกาสเติบโตของลูกหอยที่กำลังจะใหญ่ เป็นญ้อนอิหยัง เบิ่งรายละเอียดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะพี่น้องผู้ที่คิดจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับ พบพ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ มาพร้อมกับสาระในเรื่องราวการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง นำมาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ มีพี่น้องที่รับชมแล้ว สอบถามมาทางช่องแสดงความคิดเห็นว่า สิพบพ้อกับลุงอุ้ยได้มื้อใดแน่ มาทุกมื้อบ่ว่าซั่นครับ ลุงอุ้ยยังบ่สามารถมาทุกมื้อครับ เว้นมื้อก็ยังยากอยู่ครับ ลุงอุ้ยมาได้เป็นช่วงครับ ตามที่ลุงอุ้ยเคยอัปโหลดคลิปมา ลุงอุ้ยพยายามลงให้ตรงกับวันที่ที่มีเลขห้ากับเลขศูนย์ครับ คือวันที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ พยายามอัปโหลดให้ตรงกับวันที่เหล่านี้ครับของทุกเดือนครับ แต่อาจสิบ่ครบทุกมื้อครับ อาจจะมีมื้อเลื่อนบ้าง จั่งวันที่ห้าบ่ทัน ก็อาจสิเลื่อนไปลงวันที่สิบจั่งซี้ครับ ก็ถือโอกาสชี้แจงพี่น้องผู้ที่รอคอยเบิ่งคลิป ก็ให้รอเบิ่งตามช่วงวันที่ลุงอุ้ยเว้าไว้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับพี่น้องผู้ที่คิดจะลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับ หัวข้อคลิปบอกว่า อย่าคิดเลี้ยงหอยตัวใหญ่ปนในบ่อเดียวกันกับหอยอนุบาล คือจั่งใด คือจั่งซี้ครับ ถ้าพี่น้องคิดสิลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง โดยที่มีบ่อเลี้ยงอยู่บ่อเดียว บ่คิดสิหาบ่อสองบ่อสามเพิ่ม คิดสิเริ่มตั้งแต่ฟักไข่หอยอนุบาลลูกหอย พอลูกหอยตัวใหญ่ก็เลี้ยงต่อไปในบ่อเดียว ถ้ามีหอยตัวใหญ่จักยี่สิบสามสิบตัว ใหญ่กว่าหมู่ พี่น้องก็สิได้ประมาณนั้นล่ะครับ ยี่สิบสามสิบตัวนั่นล่ะ บ่เกินนี้ครับ แล้วลูกหอยตัวน้อยๆก็สิทยอยตาย เพราะว่าอย่างแรกครับ กินอาหารบ่ทันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ญาดกินหมดก่อน อย่างที่สอง แออัด เบียดกัน แหย่กัน ตัวใหญ่ก็สิไต่ข้ามตัวน้อย อาจเกิดการบาดเจ็บ เพราะถูกตัวใหญ่กว่ากดทับ อย่างที่สามครับ น้ำเสียไวจากขี้หอยตัวใหญ่ ลูกหอยตัวน้อยก็สิอ่อนแอครับ ลุงอุ้ยมักสิเปรียบใส่กับเลี้ยงไก่น้อยครับ เลี้ยงไก่น้อยที่บ่มีแม่เลี้ยงปนกับตัวใหญ่ที่แม่ปาแล้ว ขังในซุ้มเดียวกัน ให้ข้าวให้น้ำตามปกติ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งครับว่า ตัวน้อยๆสิเป็นจั่งใด ตัวใหญ่สิอยู่แบบใด ลุงอุ้ยอยากแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าพี่น้องมีเพียงบ่อเดียว อยากลองเลี้ยง ลุงอุ้ยแนะนำให้เอาลูกหอยตัวใหญ่ที่รอดตายแล้วมาเลี้ยงเลย เพิ่นเอิ้นว่าหอยไส้ขุนครับ เลี้ยงเพื่อขุน หรือเลี้ยงเพื่อให้ใหญ่ สองสามเดือนสามารถประกอบอาหารได้ แบบนี้จะง่ายกว่าครับ ง่ายกว่าการลองเลี้ยงแบบฟักไข่เอง อนุบาลเองครับ ถ้าพี่น้องอยากลองเลี้ยงแบบฟักไข่เอง อนุบาลเอง เพื่อเรียนรู้หาประสบการณ์ พี่น้องต้องเตรียมบ่อเลี้ยงให้เพียงพอ มีบ่ออนุบาลแล้ว อย่างน้อยต้องมีบ่อเลี้ยงเพื่อขุนให้ใหญ่จักสามบ่อครับ กับบ่อเพื่อที่จะเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์อีกหนึ่งบ่อ รวมแล้วก็เป็นห้าบ่อครับ อย่างน้อยครับ แต่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดพร้อมกันหมดทั้งห้าบ่อนะครับ เราเตรียมบ่ออนุบาลให้พร้อมก่อนหมู่หนึ่งบ่อ อีกสองเดือนข้างหน้าหรือว่าภายในสองเดือนต้องเตรียมบ่อเลี้ยงบ่อขุนให้พร้อมอีกสามบ่อครับ เมื่อได้เลี้ยงได้ขุนแล้วนะครับ ภายในอีกสองสามเดือนข้างหน้า ก็ต้องมีบ่อพ่อแม่พันธุ์ให้พร้อมอีกนะครับ รวมแล้วภายในสี่ถึงห้าเดือน พี่น้องจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของหอยเชอรี่สีทอง แบบครบวงจร บ่มีผู้ใดมาตั๋วได้ครับ อย่าฟ้าวเชื่อลุงอุ้ยครับ ถ้าพี่น้องยังบ่ได้ลองเลี้ยงเบิ่งครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเพื่อไว้เป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่คิดจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองมือใหม่นะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ผู้ที่คิดอยากจะลองเลี้ยงใหม่ๆบ่น้อยก็หลายนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่ ซอยกดแชร์กดไลค์เป็นแรงใจลุงอุ้ยนำครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ ลุงอุ้ยกับช่องเกษตรไทบ้านขอลาไปก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ